ได้แชมเปี้ยนสอง ทองตัวเดิมแบบสุ่มสองตัว เอาจริงอยากรู้ว่ามันเป็นไงอะ <laughs> เออสองบาทสี่ดาวเลยนะเว้ย เชีย yasuo เหรอ เย็ดเค เย็ดเคกูได้เห็น yasuo yasuo สี่ดาวไปไงวะ มันไม่เห็นจะมีเลขบอกเลยว่าตรงนี้ว่าสี่ดาวได้แต้มอะไรบ้าง อุ๊ยความฝันกำลังจะเกิดขึ้น เดี๋ยวนะสี่ดาวมันคือต้องเอาสามดาวสามตัวเหรอแชท ไอ้เหี้ยมันคือคือกี่ตัวนะเก้าสิบแปดตัวนะ ถามจริงแล้วพี่จะเก็บในตรงนี้ได้แค่สิบแปดตัววะ โอ้โหโคตรยากเลยกว่าจะครบ <laughs> yasuo ตัวนี้เรา เพิ่งสองดาวไปอะเราหกด้วยนะ อยากเห็น yasuo สามดาวไอ้สี่ดาวแล้วอยากรู้เป็นยังไงโอ้โหมันทำยังไงมาได้แค่เดี๋ยวเพิ่งสามดาวตัวแรก มีอยู่จริงเหรอ
A few moments later.
อีกนิดเดียว ไปเลยดีกว่า yasuo สี่ดาว yasuo สี่ดาว ว้าว